หนึ่งวันกับตำรวจ K9 ทำอะไรกันบ้างไป จุกรู กุ๊ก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 กองไปจับกูแล้วกองไปจับกูแล้ว เหมือนที่ผมบอกไปในหัวคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามติดการทำงานของพี่ตำรวจสุนัข K9 กันว่าเขาทำงานกันยังไงบ้าง ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นน้องหมาเนาะตาม BTS แล้วก็ MRT บางทีก็ตามสนามบินเราจะอยู่กับพี่ตั้มนะครับวันนี้พี่เขาเป็นตำรวจที่คอยดูแลสุนัข K9 แล้วก็เป็นผู้ควบคุมสุนัข K9 ด้วย เราจะเกาะติดเขาทั้งวันเลยไปเราไปดูกันเนี่ยตอนนี้แต่เช้าเนี่ยผมมาปลุกพี่เขาหน้าแฟลตแต่เช้าเลยกำลังมืดตื่นเลยนะ พี่ตั้มจ๋า
ครับ
แม่สวัสดีครับพี่อรุณสวัสดิ์ครับ Good morning เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตตามติดพี่ไปด้วยวันหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
ผมจะเกาะพี่ไปแบบเห็บหมาเลยอะ
ครับครับได้
โอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรยังไงกันต่อบ้างครับพี่
เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวก็จะพาไปที่คอกสุนัขนะครับ
ครับ ครับผม
ที่
วันนี้น้องที่จะไปกับเรานี่เขาชื่อน้องอะไรครับพี่
ชื่อน้องลากิครับ
ลากิ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับพอทราบไหมพี่
โอ้ 7 ปีแล้วครับ
7 ปีผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นเพศผู้ครับผู้ชาย
เพศผู้แล้วอย่างสุนัข K9 เนี่ยครับเราต้องทำหมันเขาไหมหรือไม่จำเป็น
ก็ไม่จำเป็นครับ
ครับถ้าอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างไหมพี่ระหว่างทำหมันกับไม่ทำ
มีครับคือความ alert นะครับคือความตั้งใจในการเล่นพลังงานในการเล่นครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ทำหมันก็คือพลังงานจะสูงกว่าแต่สาเหตุที่ทำหมันก็คือจะเป็นในเพศเมียที่มี heat นะครับประจำเดือนนะครับก็จะต้องทำ
ครับ เพราะว่าเวลาเป็นฮีท
เพื่อตัวผู้ก็จะไปหาตัวเมียอย่างเดียวครับไม่ตั้งใจทำงานก็คือใช่ครับ
วุ่นวาย ครับ แล้วน้องลากินี่เป็นสุนัขพันธุ์อะไรครับพี่
ฮังการีนวิสล่าครับ
ฮังการีวิสล่าไปเดี๋ยวเราไปดูน้องหมากัน อันนี้เป็นโรงเรือนนะครับ
ใช่ครับเป็น โรงเรียนของ น้องหมาครับ
ครับ โอ้
เยอะครับ
เบอร์เทอร์ ผมเข้าได้ไหม
เข้าได้ครับเข้าได้เข้าได้ นี่นะครับและนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นพ่อของน้องลากีนะครับ
อ๋อตัวนี้คือลากิ
ใช่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ step แรกเราไปทำอะไรก่อนพี่
step แรกเลยก็คือพาเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ
ครับ เขาไม่ขับถ่ายในนี้
<laughs> ครับ
สุดยอดอ่ะ
โอเค
อันไว้ทั้งคืน
ดีดี เออ ครับก็เดี๋ยวจะต้องพาน้องนะครับไปเข้าห้องน้ำที่
ครับ ครับ
ด้านนอกนะครับ
ครับ
ครับ
อย่างนี้คือสุนัขหนึ่งตัว ต่อครูหนึ่งคนประจำไปตลอดเลยไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือเราจะประจำ คนละตัวถึง2ตัวเป็นอย่างมากครับ
ครับ แต่ก็จะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนคู่ buddy ครับเนื่องจากน้องเขาจะไม่ค่อยฟังคำสั่งบุคคลภายนอกเท่าไหร่ครับครับตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ ครับ
ที่ขับถ่ายของน้องหมานะครับ
ครับ
นี่ครับเราก็จะพาเขามา คอย นั่ง ไป ครับ ชืบ
แล้วเขาก็จะรู้ กิจวัตรประจำวันของเขาเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับเนี่ยครับเขาก็จะรู้หน้าที่เราก็รอ
ฉี่เลย รู้จักหมดแล้วลูก
สุนัขแต่ละตัวก็จะมี นิสัยไม่เหมือนกันครับตัวนี้ก็จะไม่ค่อย
ครับ
friendly เพราะว่าเราเน้นทำงาน
ครับ
ก็คือถ้าเราให้เขาเล่นเยอะๆครับเขาก็จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะงดเล่น
อย่างผมนี่สามารถ
จับได้สั่งได้ครับสามารถสั่งได้ลอง
สั่งได้ ท้องมือใส่ไหน
นี่อย่างนี้ครับการจับสายจูงให้จับงี้ครับ
อย่างนี้ ครับโดยมือขวา
ครับแล้วก็รวบอย่างนี้
ครับ
นี่
น้องเขาควรจะต้องอยู่ซ้ายมือผมปะ
ใช่ครับนี่ครับ
โอเค ปึ๊บก็จับอย่างนี้
ครับ
โอเค
คุณหมอลองสั่งนั่งดูครับ
นั่ง ผมเขานั่งตั้งแต่ได้ยินเสียงพี่แล้วเนาะไวมากอะ
แล้วก็ลองสั่งหมอบดูครับ
หมอบ หมอบ
หย่อนสายนิดนึง
หมอบ
นี่เห็นไหมครับ
ว้าวอย่างนี้ต้องชมไหมครับ
ได้ครับชมได้
ดีอ่ะปล่อยวิ่งเล่นได้ยังครับ
ปล่อยคราวนี้คุณหมอก็ปล่อยอย่างนี้ครับก็
ถอดออกได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ตบอกนิดนึง ไป เห็น
ดีเนอะพี่ผมว่าพออยู่กับหมาแล้วมันดูมีความสุขอะทำงานกับหมา
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เนาะ ความเครียดก็ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เล่นหมาช่วยผ่อนคลาย
ถูกครับเรามีหมาเป็นเพื่อนเงี้ยครับก็
ครับ
มันรู้สึกว่าผ่อนคลายอารมณ์ดีครับเนี่ยครับ
โอ้โหแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรในหน้าที่ขึ้นมานี่เสียใจแย่เลยอะ
ใช่ครับเนี่ยเราเขาก็เข้าใจเราง่ายเนี่ยครับ
ครับ
นั่งลง เห็นไหมครับ หมอบ
มา แล้วเราปล่อยให้เขาวิ่งอยู่ประมาณกี่นาทีครับ
เนี่ยครับเสร็จแล้วเราจะต้องออกไปภารกิจเราก็ต้องรักษาพลังงานเขาไว้ครับ เราก็เรียก ลักกี้ ชิดมา ดีมากเนี่ยครับ นี่ครับนั่งลง ดี เนี่ยครับ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับ
แล้ว ปกติเนี่ยเราความถี่ในการอาบน้ำนี่บ่อยแค่ไหนครับพี่
ปกติก็คือ จะอาทิตย์ละ2ครั้งแต่อย่างน้อยก็คืออาทิตย์ละ1 ครั้งครับ
อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง
ครับผม
ด้วยเนี่ยเขาไม่มีพลัง
อ้วก เราก็จะใช้สายนี้ เริ่มแรก เราก็ล้างคราบสิ่งสกปรกออกไปก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับ
คือถ้าอย่างนี้ผมก็สามารถแตะตัวอะไรเขาได้
ครับ ได้ครับเนี่ยครับ นะครับ พอไล่จากข้างหลังเสร็จมากลางลำตัวแล้วก็มาที่ด้านหน้าจะเปียกหน่อยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยไล่ น้ำยาอาบน้ำปกติน้ำยาอาบน้ำเราจะไม่ใช้เยอะครับเราใช้นิดเดียวเราต้องดูว่าสุนัขของเราเนี่ยครับผิวหนังแพ้ง่ายไหม
ครับ ครับ
ถ้าแพ้ง่ายก็ใส่นิดเดียว
ครับ
แล้วก็เอามาผสมน้ำ
อาบน้ำ เริ่มจากข้างหลังก่อนด้วยอันนี้เทคนิคผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเขาจะได้มี
เนี่ยครับ
การเตรียมตัวก่อนก็คือเหมือนให้รู้ตัวก่อนก็ไล่จากข้างหลังมา
ครับ
อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเลี้ยงหมามาตั้งนาน อาบน้ำด้วยนะดูหูชี้หูสะอาดด้วย
เราก็เห็นว่าปลอดภัยแล้วก็หยุด นี่ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับคุณหมอก็ลองดูได้
ดีไหมครับ
<laughs>
เช็ดท้องหน่อยสิ เช็ดก้นด้วยเช็ดหางด้วย
เนี่ยครับ ก็ปรับความแรงแล้วก็ไล่ ได้แล้วถือว่าได้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ พอเราเข้ามาในกองกำกับการสุนัขตำรวจ K9 นะครับเราจะเจออนุสาวรีย์นี้ตั้งอยู่เมื่อกี้ผมให้พี่สารวัตรนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของสุนัขตัวนี้เขามีชื่อว่า X ใช่ไหมครับพี่
ครับครับ
อยู่ภาคใต้
ตรงนี้ครับ อยู่นี่นะฮะแต่ว่าเขาไปช่วยเขาไปทำงานที่ภาคใต้
อ๋ออยู่ที่นี่แล้วก็ไปช่วยงานภาคใต้แล้วก็คือไปแล้วก็ไปเจอสถานการณ์
ครับ ครับ ก็มีคนร้ายซุ่มอยู่
ครับ
คนร้ายจะยิงตำรวจ
ครับ
เขาส่งสัญญาณ
ครับ
สุนัขก็ส่งสัญญาณตำรวจของเราเนี่ยก็หลบ พอได้ส่งสัญญาณเขาเห่า
ครับ
สุนัขก็วิ่งนำหน้าไปเนี่ยโดนยิง
อ๋อก็คือถ้าไม่มีเขานี่ตำรวจโดนยิงก่อนแน่นอน
ถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยตำรวจเสร็จแน่นอนครับ
ครับ แสดงว่าเขาก็ช่วยให้ตำรวจในหน่วยนั้นรอดทั้งหมดปลอดภัยแต่เขาก็สละชีวิตเขาเอง
ครับผมครับ ครับผม
เอาเนาะจะร้องไห้ <laughs> ก็เลยได้เป็นฮีโร่
ครับผม
เจ้าเอ็กซ์นะครับ
ทุกวัน แล้วก็ทุกวันที่4เขาก็ต้องมาไหว้ที่นี่ฮะ4 มีนา
สุนัขก็คงยังเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์เสมอเนาะ
70 ปีแล้วปีนี้ก็71 มีนาเนี่ย
มีนา ผมจะมา4 มีนาอันนี้พูดจริงๆเดี๋ยวมาจริงๆครับ
หรืออาจจะมีติดยศสุนัข
น่ามาดูเนาะติดยศสุนัขกันด้วย4 มีนา อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนก่อนครับพี่
สถานีรถไฟฟ้าเตาปูน
เตาปูน
ใช่
แล้วรถหมาต้องเข้าไปในขบวนรถด้วยป่ะครับ
มีการเดินตรวจในขบวนด้วยครับเป็นการใช้เดินทางไปอีกสถานีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ผมไปด้วยได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ตื่นเต้นอ่ะ คนต้องมองเยอะแน่เลยก็รถคันนี้ก็คือเหมือน ใช้ความว่าอะไรบ้านไหมเหมือนคอก
บ้านอ่า
เหมือนออฟฟิศเคลื่อนที่เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ของ
อ่า
เหล่าสุนัข K9 เพราะว่า เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตรอบนนี้ได้เลยเดี๋ยวลองส่องดูนะมีช่องให้ส่อง เห็นหางอยู่ กันจ้าเอ
เอ๋
ขั้นตอนการปฏิบัติงานเมื่อเรามาถึงสถานีรถไฟฟ้า MRT แล้วเนี่ยครับต้องเริ่มต้นอะไรยังไงบ้างครับ
ครับเราก็จะเริ่มดมตั้งแต่บริเวณด้านล่างนะครับดมไปเลยครับเพื่อเป็นการตรวจเช็คว่ามีวัตถุต้องสงสัยไหมนะครับแล้วก็ค่อยๆตรวจเดินขึ้นไปภายในสถานีครับ แล้วก็ต่อด้วยในขบวน
ครับ
ตามที่สถานีที่เราจะไปลงครับ
ครับพร้อมไหมครับ ไปเราไปกันดีกว่า
เราก็ดูก่อนครับว่ามีกระเป๋าวางไหมมี ของอะไรวางไหมไม่มีเราก็โอเค
ครับ
แล้วก็ขึ้นอันนี้เราก็ฝึกขึ้นบันไดเลื่อนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับขึ้นอัตโนมัติ
อ๋อบันไดเลื่อนก็ต้องฝึก
ฝึกนะ ขึ้นบันไดเลื่อนนี่ก็ต้องฝึกนะครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนไปกับหมา
เราก็จะดูว่ามีกระเป๋าวางไว้ไหมหรือว่ามีใครที่มีกระเป๋าที่น่าจะต้องสงสัย
ครับ
สมมุติว่ายกตัวอย่างผมเห็นพี่เขาแล้ว
ครับ
พี่ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตรวจนิดนึงครับโอเค ลักกี้ดมหา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้เนี่ยครับพอเห็นไหมครับอารมณ์ในการทำงานเห็นไหมครับเห็นไหมถ้า alert ขนาดนี้ก็คือเป็นการจะเริ่มเขารู้เนี่ยเห็นไหมครับรู้ว่าเริ่มทำงานแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
เห็นไหมครับ
อ๋ออันนี้คือรู้แล้วว่าต้องทำงานละ
เห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นจากตอนแรกๆเนี่ยที่ปล่อยฉี่เห็นไหมครับ
อ่า ครับ อ่า
เห็นไหมครับดูหางเห็นไหมครับ
ครับ แต่ก็จะคนละ character กับน้องไอรีนเลยเนาะ
ครับไอรีนก็จะคล้ายๆอย่างนี้เมื่อเจ้าของเขาจะเริ่มสั่ง
อ๋อคือจะเริ่มสตาร์ทเมื่อเราเริ่มสั่ง
ครับ ครับแล้วเราก็ขึ้นอันนี้ไปสายสีม่วงใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ขึ้นเลย เนี่ยครับเราก็ขึ้นมาเลย ถ้าส่วนมากในขบวนเราดูแล้วว่าไม่มีกระเป๋าใบใหญ่หรืออะไรแล้วก็เพื่อเป็นการไม่รบกวนผู้โดยสารเราก็สั่งเขา
ครับ
ลักกี้ นอนลง นอนลง นอนลงนอนลงนอนลง ก็ปล่อยให้เขาได้พักบ้าง
ครับ
เขาก็จะไม่ไปรบกวนคนอื่น
<laughs>
เพราะว่า มันถูกสอนมาว่าแบบ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยจะต้องนั่งเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ alert อะไร เขาก็จะสงบ
ในวันวันหนึ่งที่เราพาเขามาตรวจเนี่ยครับเจอวัตถุต้องสงสัยอะไรอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ส่วนมากจะไม่มีครับเราจะหาแต่เฉพาะกระเป๋าที่เจ้าของลืมทิ้งไว้หรือกล่องที่เป็นกล่องกระดาษกล่องพัสดุที่ส่วนมากจะลืมไว้ตามข้างบนสถานีครับถ้าเป็นใต้ดินก็จะมีข้างบนสถานีแต่ถ้าเป็นสายสีม่วงครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีอยู่ด้านล่าง
ครับ
ผู้โดยสารก็จะลืมกระเป๋าวางทิ้งไว้
อืม
เราก็จะต้องมีหน้าที่เข้าไปตรวจพิสูจน์ทราบว่า
ครับ
มีวัตถุต้องสงสัยหรือไม่ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าเจอการที่เขาจะแสดงออกให้เรารู้หรือว่าวิธีบอกเราเนี่ยเราฝึกไว้เป็นยังไงพี่
ก็คือ เมื่อเราเห็นวัตถุต้องสงสัยเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับเราก็ชี้มือครับสั่งเขานั่งแล้วก็ชี้มือไปเขาก็จะวิ่งเข้าไปตรวจพิสูจน์ทราบโดยการดมเมื่อเขาดมเสร็จแล้วถ้ามีสารตั้งต้นวัตถุระเบิดหรือพวก
ครับ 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 ครับ
C4 TNT ก็จะ
ครับ
ดมจ้องแล้วก็หย่อนก้นนั่งลงนั่งลงแล้วก็จ้องเรา recheck ได้ยังไงเรา recheck โดยการลองเรียกเขามาครับเขาก็จะไม่มา
อ๋อถ้าเจอเรียกก็ไม่มาละ
ครับจนกว่าเราจะแสดงรางวัลให้เขาเห็นบอกแล้วก็พูดว่าโอเค
ครับ
โอเคก็คือมาได้แล้วคือจบภารกิจแล้วนะโอเคมารับรางวัลได้เงี้ยครับเขาก็จะวิ่งมาหาเราเพื่อความปลอดภัย
อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นในสถานการณ์จริงเราจะไม่ให้รางวัลในจุดที่มีวัตถุต้องสงสัยใช่ครับ
วัตถุต้องสงสัย พอวันนี้เราเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยก่อนที่จะจบงานกลับบ้านอะไรครับเราต้องมีทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ก่อนที่จะกลับอะครับผมจะเอาตัวกลิ่นอะ
อ่า
ไปซ่อน
ครับ
ตามจุดต่างๆให้เขาเจอเหมือนเจอก่อนกลับทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ถ้าเราไม่ให้เขาเจอมันก็เหมือนกับเล่นเกมไม่สำเร็จอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
อืม
ม มันจะผิดหวังมากเลยที่แบบวันนั้นไม่เจอเลยอะไม่ได้รางวัลเลยอะแบบ
อ่า อืม
คือพวกเนี้ยมันจะแบบอยากเจอมาก
ครับ
อยากหากลิ่นเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอย่างเงี้ย
เหมือนผมเลยอะผมตามหารักแท้ทุกวัน
<chuckles> ครับ
ไม่เคยเจอสักวันเลย
ครับ เราก็ต้องตามหาต่อไป
<laughs> ใช่ครับ
<chuckles>
<laughs> อาการที่เจอของอย่างไอรีนนะครับเราฝึกไว้ว่าอาการที่เจอจะเป็นไงครับ
ไอรีนฝึกมาคือนั่ง
ครับ
ชี้นั่งจ้องกลิ่นมันจะมีหมอบจ้องนั่งจ้องตะกุยหรือว่าเห่าชี้บอกครับแล้วแต่
อืม อืม ครับ
ของคนที่จะฝึกแต่ไอรีนเป็นนั่งจ้องครับ
ครับพี่ก็เคยฝึกมาเวลาพี่เจอรักแท้พี่ก็จะไปนั่งจ้อง จ้องไปแล้วอ่ะ เขายังไม่รู้ตัว <laughs> นี่พี่เขาเอาไปซ่อนแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ไอรีนไปหาว่าอยู่ที่ไหน
ไปลิ้นอัพ วู
นี่ภาษากายเขาเริ่มเปลี่ยนพอเวลาทำงานปุ๊บเขาจะเริ่มมีแววตามุ่งมั่นขึ้นหางจะเริ่มแสดงอาการ แล้วก็เมื่อกี้เขาเจอละแล้วก็แสดงท่าชี้เป้า
งานกู้ภัยที่ไปค้นหา เราจะรู้ว่าหมาตัวเนี้ยมันได้กลิ่นคนแล้วใกล้กลิ่นมันจะเริ่มวนหามันจะไม่พุ่งตรงมันจะเริ่มวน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 ตามกลิ่นถ้าเราฝึก active มากๆหมามันจะเหมือนฝังนิสัยอะคล้ายๆกับเรามันจะค่อยๆเลียนแบบของคู่ buddy อะว่านิสัยเราเป็นยังไงเช่นคนช้าหมาก็จะเริ่มช้าไปเรื่อยๆคนเร็ว สุนัขก็จะเร็วไปเรื่อย
เร็วไปด้วยเหมือนที่เขาบอกว่าหมากับเจ้าของมักจะมีนิสัยคล้ายๆกัน
ใช่
ซึ่งพอเราอยู่กับเขานานเราก็จำอาการเขาได้ด้วยว่าอันเนี้ยต้องการอะไรอันนี้บอกอะไร
ใช่ครับ เป็นอะไร อ้อนยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากหมาแล้วไม่มีการฝึกอย่างอื่นไหมไก่เกยอะไรไหมเมื่อกี้เช้าผมเห็นไก่ตรงหน่วยอยู่ เออไก่นี่ฝึกไม่น่าได้ อืม
การฝึกสัตว์เลยก็คือการให้อาหารนี่แหละครับ
อืม
อยากให้เขาทำอะไรเราก็ตั้งโจทย์ง่ายๆก่อน
อืม
อย่างเช่นคุณต้องมาจิกอยู่ตรงถ้าเป็นไก่คุณต้องมาจิกตรงนี้นะถ้าเป็นแมวคุณก็ต้องมากินโซนนี้นะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับฝึกเบื้องต้น
เป็นการสอน
ครับหมาพี่สมมติว่าลูกออกมาไอ้เนี่ยชุดเนี้ย8ตัวใช่ปะ
อืม
มันต่างกันจริงนะตัวไหนที่ฉลาดเนี่ยเราจะเห็นแววตั้งแต่เด็กแล้วว่าไอ้เนี่ย
อืม
ฉลาดแน่นอน
อืม
มีอยู่ตัวหนึ่งไปอยู่กับพี่โอมโปเตโต้ไอ้นั่นน่ะฉลาดมากแล้วก็จิตประสาทดีสมาธิดี
อืม
สั่งเขาฝึกแต่เด็กอ่ะนั่งคอยเอาลูกบอลวางบนจมูกเนี้ย
อืม
รอแบบ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงถ้าไม่สั่งนะมันก็จะอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ่า
จนแล้วก็ไอ้ตัวที่ติงต้องเนี่ยมันก็จะมีตัวที่แบบ
อืม
สอนอะไรก็ไม่เอาไม่เอาอะไรสักอย่างเล่นอย่างเดียว อย่างเวลาพี่ถือของลงจากบ้านเงี้ย มันก็จะเข้าใจว่าพี่เป็นขโมย
เอา
มันก็จะมาไล่งับ
เอา
แต่งับเล่นนะแต่คนอื่นทำไม่เป็นนะเป็นกับพี่คนเดียวแต่ถ้าเดินปกติไม่เป็นถือของเมื่อไหร่เนี่ยกูกลายเป็นขโมยทันที
อ่า เอา เอาโอ้โหก็อย่างซวยเลย
โคตรเพี้ยนอ่ะ มาแล้วเลิกงานแล้ว ความผูกพันระหว่างครูฝึก และสุนัขของเขา จบงานแล้ว แล้วเดี๋ยวไปทำอะไรต่อครับพี่ เข้าที่พักเลยใช่ไหมครับ โอเคบ๊ายบายลูก บ๊ายบายค่ะ พี่ครับเวลาที่เราจะ คัดเลือกสุนัขสักตัวเนี่ยเข้ามาเป็นสุนัข K9 นะครับเราจะต้องเริ่มต้นยังไงดูอะไรบ้างครับพี่
อันดับแรกของการคัดเลือกสุนัขมารับราชการเป็นสุนัขตำรวจนะครับก็เราดูจากเรื่องสุขภาพก่อน
ครับ ครับ
อันดับแรกสำคัญคือสุขภาพว่าน้องหมาสุขภาพแข็งแรงไหมมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกไหม
ครับ
หูเป็นยังไงตาเป็นยังไงสภาพฟันช่องฟันเป็นยังไงผิวหนังเป็นยังไงก่อนครับ
ครับ
ต่อจากนั้นเราก็มาดูเรื่องของจิตประสาท
ครับ
จิตประสาทที่นี้ก็มาถึงเรื่องของ ความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เช่นการขึ้นที่สูงการเข้าลงในที่ต่ำที่แคบที่มืดอย่างเงี้ย
ก็คือต้องไม่กลัว
ต้องไม่กลัวครับต้องไม่กลัว
ครับ ซึ่งอย่างเงี้ยตัวที่มาไม่เคยฝึกมาก่อนแต่ก็ต้องมาเจออันนี้เลย
ใช่ครับใช่
อืม
อันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ติดมาจากพ่อแม่เขา 70% อยู่แล้ว
ครับ
เราอาจจะมีการฝึกตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆอ่ะตั้งแต่ 2-3 เดือนอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อให้เขาเกิดความมั่นใจให้เขาชินกับเสียงชินกับพื้นที่ลื่นอย่างเงี้ยครับการเข้าสังคมการเป็นมิตรกับสุนัขด้วยกันการเป็นมิตรกับมนุษย์อย่างเงี้ยครับ
ครับ ซึ่งถ้าด่านนี้ไม่ผ่านก็คือ
ไม่ได้เลยตกเลยตกเลยครับ
หมดเลยโอเค
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้อมพาไปดูนะว่าเราเริ่มต้นทำอะไรยังไงบ้าง
โอเคครับ
ไปครับ
ได้ครับสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีการฝึกสร้างกำลังใจให้กับสุนัขนะครับ
ครับ
การข้ามเครื่องกีดขวาง
ครับ
ครับอาจจะเริ่มจากให้สุนัขรู้จักเล่นก่อน
ครับ
เล่นของเล่นเล่นอะไรก่อนเลย มาเนี่ยมาไป ไป นี่ไป ไปมาไปมา อ๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็นแค่ step แรก
ครับแล้วอย่างสมมติตัวใหม่มาไม่เคยเลยเขาจะยอม
เราต้องพาเขาเข้าครับ
อืม
ถ้าใหม่ๆก็คือ ครูฝึกก็จะพาเขาเข้าด้วยอาจจะพาเขาเดินเล่นอย่างเงี้ยครับมันเป็นการเดินเล่นกับสุนัขครับถ้าบางตัวไม่เคยเข้าอย่างเงี้ยก็ไม่ทำอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ไปกับเขาหมดอ่ะ
อืม
ที่เนี่ย
ฮ่าฮ่า
ก็เหมือนเล่นกับเขา
ครับ
ครับเสียงดังเงี้ยครับเสียงขวดเสียงอะไรถ้าบางตัวตื่นกลัวใช่ครับ
ต้องไม่กลัว ครับ
การข้ามกำแพงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็จะพาเขาไปเรื่อยๆอันนี้คือที่แคบถ้าสุนัขไม่เคยข้ามไม่เคยรอดเขาก็จะไม่รอดมาลูก
ครับ
อี
อ๋อ
ให้รางวัล
บางตัวก็จะไม่รอด
ใช่ครับ นี่
การได้บอลนี่คือรางวัล
รางวัลครับ
แค่ลูกบอลลูกเดียวหนูก็สนุกแล้วลูก
ใช่ครับนี่คือรางวัลที่เขาชอบที่สุด
ครับ
ครับจะมี ลูกบอลกับอาหารสองอย่างครับเฮ้ย
ครับ
นี่ไปไป เดี๋ยวมา ไปขอลามา มา นี่ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับมา นี่ มามาลูก มามาลูกนี่ มาไป
โอเคเก่งมาก ไปแล้ว นี่คือน้องคริสติน่านะครับ เป็นน้องสุนัขที่ถูกฝึกมาเพื่อการกู้ภัยแล้วก็ค้นหาผู้ประสบภัยที่มีชีวิตนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปซ่อนดูแล้วเดี๋ยวให้น้องคริสติน่าไปตามหาดูซิว่าเขาจะเจอผมไหม เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ปกติแล้วถ้าเกิดเจอเนี่ยน้องเขาจะทำยังไงต่อ
เขาจะเห่าบอกครับ
เขาจะเห่าบอกประมาณมันมีแบบเห่าบอกยังไงบ้าง
บางตัวบางทีถ้าเขาเหนื่อยมากเขาก็จะกระวนกระวายร้อง อย่างเงี้ยร้องเสียงแหลมๆครับกระวนกระวายนี่เขาเหนื่อย
เอาตรงไหนดีพี่ เงียบ ได้เลยครับ
ตอนนี้กำลังแอบน้องอยู่ ผู้ประสบภัย ว้าว เดี๋ยวดูดิน้องจะหาเจอเปล่า ตอนนี้เขากำลังเรียก ครูฝึกอยู่
ผมผู้ประสบภัยครับ โยนลูกบอลครับเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
เรารอดแล้วเขามาเจอเราแล้วเราไม่ตายแล้วว้าว
เก่งเก่ง
เก่งมากค่ะคริสติน่า นี่ลูก ไหนไหนไหน วันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่ากระบวนการในการทำงานของสุนัขตำรวจ K9 แล้วก็พวกพี่ๆเขาทำงานกันยังไงผมว่าเป็นหน่วยงานที่น่าสนใจนะในเรื่องของส่วนของตำรวจเพราะว่าเฮ้ยอย่างน้อยต่อให้งานเครียดแต่ก็ยังมีหมาเป็นเพื่อนอ่ะคุยกับหมาได้แล้วหมามันก็เป็นสัตว์ใจตรงอ่ะคิดยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นและเขาก็เป็นเพื่อนกับเราได้ตลอดไม่บ่นไม่เถียงเป็นผู้ร่วมงานที่ดีสำหรับพี่ๆตำรวจคนไหนที่ดูอยู่นะครับถ้าสนใจที่จะมาเข้ากองกำกับการสุนัขตำรวจผมว่านี่น่าจะเป็นช้อยที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคนที่ชอบสัตว์อยู่แล้วด้วยนะครับยังไงฝากช่องสัตว์พาเนจรไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งต่อๆไป เนจะพาจรไปดูสัตว์อะไรกันมาหาคอนเทนต์สนุกๆกันดีกว่าใครมีไอเดียอะไรดีๆนะครับอยากดูอะไรทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับฝากติดตามบอกเพื่อนให้มาดูกันแล้วก็กดอะไรก็กดไปครับอยากกดมีใจมีอะไรแล้วแต่เลย เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้าครับบ๊ายบาย